เช้านี้ที่หมอชิ
มาดูคุณทอดหน่อยนะคะคุณทอดวันนี้พาไปไหนติดตามได้กับ Good News by Todd Tongdee ค่ะ
เราเก็บเกี่ยวสิ่งรอบตัว เป็นข่าวดีอิสระและเสรี
สวัสดีตอนเช้าท่านผู้ชมนะครับ ข่าวดีวันนี้นะครับอาจจะเกิดจากข่าวร้าย 5 ปีที่ผ่านมาชุมชนทั่วประเทศไทย สู้กับเรื่องเหมือนไม่อั้นเลยอ่ะมีเรื่องพายุมีเรื่องน้ำท่วมบ้างมีโควิด เศรษฐกิจแย่ทำยังไงที่จะมีรายได้ทำยังไงจะเพิ่มมูลค่าของสิ่งที่ผลิตอยู่ อย่างเสื้อผ้าสวยๆแบบนี้โฮโฮโฮจะเกิดจากอะไรถ้าไม่ใช่ โคลน <laughs> อันนี้มาจากกลุ่มผ้าหมักโคลน สมุนไพรลำแม่ลานะครับหรือหนึ่งในกิจกรรมของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ตัดเย็บเสื้อผ้าบ้านแม่ลา ซึ่งเสื้อผ้าทั่วสิงห์บุรีของข้าราชการก็ต้องมาจากที่นี่ เราไปคุยกับแม่อุบลดีไหม ว่าแม่ผ้ามันหลากหลายมาก อันนี้ผลิตที่นี่หมดเลยเหรอ่ะ
ใช่เลยจ้ะสูตร
ว้าว
สูตร
โอ้อันนี้มันนิ่มมากแม่ อันเนี้ย
จ้ะ
นี่คือผ้าอะไรอ่ะ
เป็นผ้าทอหมักโคลน
โอ้นี่ตัวมาโคลน
ใช่จ้ะ
ไอ้แม่เล่ากระบวนการเป็นยังไงฮะ
ขบวนการเดี๋ยวให้พ่อสละแกเล่าต่อ
พ่อ
พ่อละ
ไปฟัง พ่อครับ
ครับ
อันนี้โคลนเหรอ
โคลนครับโคลนครับ
โอ้ โหไอ้เล่าหน่อย
ครับ
มันเกิดขึ้นยังไงอ่ะ พ่อสลาดเล่าให้ฟังว่าสัก4 ปีที่แล้ว อดีตผู้ว่าแนะนำว่าเอ๊ะปลาช่อนจากแม่ลานี้ก็มันทำไมผ้าจะไม่มันลองหมักไว้ก็เลยมีกระบวนการว่าตักโคลนจากหน้าบ้านแล้วก็หมักไว้ในโคลนนั้นผ้าก็เอาออกมาแล้วก็ล้างดีๆต้มในน้ำเพื่อให้เส้นพองตัวโคลนก็หลุดสีสดใสก็ออกมาซัก ด้วยสมุนไพรตากไว้ก็กลายเป็นผ้าที่นุ่มมากและเพิ่มมูลค่า 30-40% กำลังทำแบบนี้หลายที่ในจังหวัดสิงห์บุรีทุกวันนี้นะครับเพิ่มรายได้ของชาวบ้านครับ พ่อสละขอบคุณมากๆสำหรับความรู้ผมได้แรงบันดาลใจวันนี้นะครับเมื่อเห็นว่าภูมิปัญญาที่มีอยู่แล้วของจังหวัดสิงห์บุรีนี้เมื่อมีข้าราชการอย่างผู้ว่าเก่าที่มาเห็นไม่ได้เป็นคนที่นี่และคิด เราทำยังไงที่จะเพิ่มมูลค่าของสิ่งที่ผลิตอยู่นะครับร่วมมือร่วมไม้ก็กลายเป็นว่าสร้างผ้าที่มีชื่อเสียงระดับโลกตอนนี้นะครับผ้าหมักโคลนของบ้านแม่ลานะครับขอบคุณพ่อแม่นะครับข่าวดีของเราวันนี้ที่บ้านคุณเองมีอะไรที่ซ่อนอยู่ที่อาจจะเพิ่มมูลค่าได้เป็นรายได้ของเรา ลองหมักซิ
นำแสงมาให้กัน รวมสีลำแสงทุกเฉดนั้นฉันและเธอรอวันส่องแสงรวมกัน นำแสงทุกคืนวัน เติมรุ้งเติมสีทุกเฉดนั้น
เช้านี้ ที่หมอชิต